เอ็ดการ์ มิเชล เขาคือนักบินอวกาศหนึ่งในหกคนที่ได้รับภารกิจให้สำรวจบนดวงจันทร์เมื่อปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด และเขายังเป็นเจ้าของสถิติมนุษย์อวกาศที่สามารถเดินบนดวงจันทร์ได้เป็นเวลานานที่สุด โดยมิเชลได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อท้องถิ่นชื่อดังของสหรัฐเจ้าหนึ่งว่า รัฐบาลของเขากำลังศึกษาเกี่ยวกับเรื่องมนุษย์ต่างดาวอยู่จริง และเขายังกล่าวอีกด้วยว่าเหตุการณ์จานบินตกที่ลอสเวลล์เมื่อปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเจ็ด นั้นเป็นเรื่องจริงโดยเขาได้อ้างว่ารัฐบาลสหรัฐได้ทำการศึกษาซากมนุษย์ต่างดาวที่พบ และเรื่องดังกล่าวยังเป็นความลับที่สุดยอด ที่แม้แต่ประธานาธิบดีสหรัฐเองยังไม่มีสิทธิ์รับรู้ถึงข้อมูลอีกด้วย นักฟิสิกส์นิวเคลียร์และอดีตนักการทหารของสหรัฐ ที่มีชื่อว่าชาร์เลส ฮอลล์ได้ออกมาเปิดเผยข้อมูลที่น่าทึ่งว่ากระทรวงกลาโหมของสหรัฐได้ทำการติดต่อกับมนุษย์ต่างดาวจริง และเคยทำการฝึกการทดลองทางทหารกับมนุษย์ต่างดาวมาแล้ว ซึ่งฮอลล์ได้อ้างว่าตนเองเป็นหนึ่งในคณะของรัฐบาล ในการต้อนรับกลุ่มมนุษย์ต่างดาวที่มีรูปร่างเหมือนมนุษย์ แต่ทว่ามีผิวขาวและสูงใหญ่ราวสองเมตรครึ่ง ซึ่งฮอลล์ได้กล่าวว่าตอนที่ตัวเขาได้พบกับมนุษย์ต่างดาวกลุ่มนี้ เขารู้สึกขนลุกขนพองเป็นอย่างมาก นอกจากนี้เขายังกล่าวว่าพวกมนุษย์ต่างดาวมาเยือนโลกด้วยยานรูปร่างแปลกประหลาด แต่ทว่ามันสามารถเคลื่อนที่ด้วยความเร็วเหนือแสง ซึ่งความเร็วขนาดนั้นไม่มีอากาศยานชนิดใดในโลกที่สามารถทำได้อย่างนั้นแน่นอน สแตนตัน ฟรีดแมน นักฟิสิกส์ที่เคยเปิดเผยเรื่องราวของมนุษย์ต่างดาวต่อรัฐบาลสหรัฐ เมื่อปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบแปด ว่าโลกของเราเคยต้อนรับการมาเยือนของอากาศยานสุดล้ำสมัยจากนอกโลกมานานแล้ว โดยเขาได้กล่าวว่าผู้ที่จะสามารถสร้างอากาศยานสุดไฮเทคเหล่านั้นได้ จะต้องมีสติปัญญาที่ชาญฉลาด และจะต้องมีเทคโนโลยีที่มนุษย์โลกอย่างพวกเรายังไปไม่ถึงจุดนั้น นอกจากนี้ฟรีดแมนยังกล่าวด้วยว่าเรามีหลักฐานมากมายที่จะใช้ยืนยันว่ามนุษย์ต่างดาวนั้นมีอยู่จริงโดยไม่ต้องสงสัยเลยทีเดียว นีล อาร์มสตรอง มนุษย์คนแรกที่ก้าวเท้าลงบนดวงจันทร์ ซึ่งหลังจากที่เขากลับมาโลก อาร์มสตรองได้เปิดเผยเรื่องราวอันน่าทึ่งในขณะที่เขากำลังทำภารกิจสำรวจบนดวงจันทร์ว่า พวกเราได้ค้นพบสิ่งปลูกสร้างบนดวงจันทร์ ซึ่งมั่นใจได้เลยว่า มันไม่ใช่ผลงานของมนุษย์โลกแน่ๆ ซึ่งในการสำรวจครั้งนั้น บุชเอลดิน นักบินอวกาศที่อยู่เคียงข้างกับอาร์มสตรอง ทั้งคู่ได้รายงานกลับไปยังสถานีอวกาศบนภาคพื้นฮูสตัน ถึงการค้นพบครั้งสำคัญของมนุษยชาติ แต่ข้อมูลดังกล่าวก็ถูกปกปิด เพราะว่ารัฐบาลของสหรัฐไม่ต้องการให้ประชาชนแตกตื่น อาร์มสตรองได้กล่าวเพิ่มเติมว่า เขาและอัลดินได้พบกับจานบินบนดวงจันทร์ที่บินเข้ามาใกล้พื้นที่สำรวจของพวกเขา โดยเขาเชื่อว่านั่นอาจจะเป็นคำเตือนถึงมนุษย์โลก ว่าไม่ควรเข้ามาวุ่นวายบนดวงจันทร์อีก ในปีคศ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ในรัฐแอริโซนาได้เกิดเหตุการณ์ประหลาดขึ้น เมื่อชาวเมืองจำนวนหลายแสนคน พบเห็นอากาศยานลึกลับบินอยู่เหนือท้องฟ้า ซึ่งในตอนนั้น ผู้คนต่างเชื่อว่ารัฐบาลสหรัฐจะต้องออกมายืนยันว่า มนุษย์ต่างดาวนั้นมีอยู่จริง แต่ทว่าไฟไซมิงตัน ที่ในขณะนั้นเป็นผู้ว่าการรัฐแอริโซนา ได้ออกมาแถลงข่าวว่า อากาศยานลำนั้นไม่ใช่จานบิน แต่เป็นการฝึกของกองทัพอากาศสหรัฐ ซึ่งได้สร้างความสับสนและไม่พอใจต่อชาวอเมริกันอย่างมาก แต่อย่างไรก็ตาม ในอีกหลายปีต่อมาที่ไซมิงตันได้พ้นวาระแล้ว เขาได้ออกมาสารภาพว่า เขาจำเป็นต้องแถลงการบิดเบือนเป็นเช่นนั้น เพราะเป็นคำสั่งจากรัฐบาล และออกมายืนยันว่ามนุษย์ต่างดาวนั้นมีอยู่จริงแน่นอน หากคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมแบ่งปันเรื่องราวดีๆแบบนี้ให้กับคนรอบข้างของคุณนะครับ แชร์เลย คลิปหน้าจะเป็นคลิปเกี่ยวกับอะไร อย่าลืมกด Subscribe และกดปุ่มกระดิ่งติดตามด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ